สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนน้ำกันค่ะทุกคน สวนน้ำวันนี้น้องอ๋ออะไรส่งมาให้พี่ปอนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่เลย บี ที เอส ใช่ไหมส่งมาให้พี่ปอ ไม่รู้ว่าน้องเขาสร้างเองหรือว่าส่งมาให้พี่ปอดูหรืออะไรน้องไม่ได้บอกนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวพี่ปอจะพาไปสวนน้ำนะคะ น้องเขาส่ง ไอ ดี มาแล้วก็บอกสถานที่แล้วก็ชื่อด้วยพี่ปอก็เลยหาง่าย แต่ถ้าใครไม่บอกนะคะ พี่ปอก็จะงมโข่ง สองร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร นี่มันอยู่ตรงไหนเราก็ต้องวิ่งไปจ้า วิ่งไปแบบไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนต้องเดาเอา อืม มันน่าจะอยู่แถวแถวโรงเรียนหรือเปล่า เออ ประมาณนี้ไหม เออ แต่พี่ปอก็คิดว่ามันน่าจะแถวโรงเรียนนั่นแหละ เราก็ตรงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูนะว่าสวนน้ำมันหน้าตายังไง เฮ้ย สวยนะเนี่ยอะให้เห็นแวบๆก็ยังสวยแล้วว่ะ ใครสร้างน้องหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าสร้างเองหรือเปล่า พี่ปอก็เลยไม่กล้าฟันธงนะว่าน้องสร้างเองหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวมันอลังการมากเลยอะทุกคน แล้ววันนี้เราใส่เสื้อผิดมาเราต้องใส่เป็นชุดว่ายน้ำแล้วหรือเปล่า นั่นนะดี โอ้โห ผิดผิด เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะ เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ มันจะได้เข้ากับบรรยากาศนิดนึง จะบอกว่าเขาสร้างได้ดีมากๆเลยนะ ดูสิ โอ้โห เหมือนของจริงเวอร์ เหมือนมาก ใครเคยไปเที่ยวสวนน้ำบ้าง และชอบไปสวนน้ำที่ไหน อ่า ใกล้พี่ปอสุดน่าจะเป็นที่สวนน้ำแถวราชบุรีนะคะทุกคน ใครเคยไปสวนน้ำอันนั้นอะชื่ออะไร Water Park ปะ Water Park หรืออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้อะคือไปหลายปีมากแล้วไม่ได้ไปหลายปีมาก คือตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้ไปไหนเลยจ้า นอนอยู่กับบ้านเหงาเหงา เหงาเหงาปิดทุกที่ทุกทาง สงสารเด็กๆเนาะ คือแบบว่าอยากไปออก เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกไปเที่ยวบ้างก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ดูเดะ โอ้โห คือดีอะ ใครสร้างได้แบบนี้บ้าง ยกมือ ใครจะเอาไปสร้าง อยากเห็น เร็วๆ อยากจะรีวิวออก เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องเล่น คือรีวิวบ้านมาเยอะแล้วไง อยากรีวิวเครื่องเล่นบ้าง ใครมีอะไรแปลกๆ ส่งมาหน่อยสิ ใช่ไหมพี่ปอ ใช่ บอกด้วยนะว่าสร้างอะไรจะได้แบบว่า เฮ้ย อันนี้แปลก อยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยอะ ใครส่งแค่ ไอ ดี มาก็คือยังไม่ได้เข้าไปดูนะ เพราะว่าไม่รู้มันอยู่ที่ไหน ไม่รู้มันคืออะไร คืออยากรู้ไง พออยากรู้แล้วมันจะตื่นเต้นแล้วเราก็จะไปหาอะไรแบบนี้นะ เข้าใจไหมคะ วิเห็นเพื่อนละ เพื่อนเราตามมาด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวพี่ปอขอสไลเดอร์แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสไลด์ได้หรือเปล่านะทุกคน หนึ่ง สอง ไม่ได้อ่ะแป๊บหนึ่งนะขอขยับนิดนึงนะคะทุกคนโอเคได้อยู่นะเนี่ยเออแล้วทำไมเพื่อนไม่สไลด์มาแบบเราล่ะโอ้ยน่ารักอ่ะเหมือนบรรยากาศจริงมากเลยอ่ะพอเห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวเลยจ้า อยาก อยากไปเที่ยวคิดถึงน้ำคิดถึงความเย็น เฮ้ย คิดไปก็เท่านั้นเรามโนในเกมกันดีกว่าจ้าโอเคพี่ปอสไลด์มาแล้วจะปืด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 เลยตามมาดิเพื่อนเพื่อนตามมาดิเพื่อน อ้าวเพื่อนไม่ตาม <laughs> เพื่อนไม่ตามจ้า นี่เอ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาเต็มเลยโอ้โห สนุกมากใคร ยังไม่เคยเข้าอันนี้ก็ลองไปเข้ากันดูนะจ๊ะ ไอ ดี ก็อยู่ด้านหน้านะจ๊ะทุกคนอืมขอบคุณน้องเอ่อ บี ที เอส ด้วยนะจ๊ะอ่าน่ารักกันไปเห็นไหมดูสิเล่นแล้วจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีความสุขสนุกสนานเนาะดูดีเพื่อนเต็มถ้าไปกับเพื่อนก็สนุกเนาะนี่ไงเห็นไหมถ้าหมดโควิดแล้วน้องๆอยากจะไปเที่ยวไหนที่สุดลองบอกพี่ปอสิคะพี่ปอหนูอยากไปเที่ยวทะเลพี่ปอหนูอยากไปน้ำตกภูเขาสวนสนุกสวนน้ำเฮ้ยอยากไปเที่ยวสวนน้ำแต่ค่าบัตรก็แพงเวอร์ <laughs> เพราะฉะนั้นไปเที่ยวทะเลดีกว่าไม่เสียตังค์ด้วยเสียเฉพาะค่ารถไปนั่นแหละ ใช่ไหม หุยเพื่อนน่ะอย่ามาบังสิคนจะวิ่งนะนี่นี่ ไปแล้วสไลด์แล้วเพื่อนไม่ยอมสไลด์ตามทุกคน โอ้ยเหนื่อยใจกับเพื่อนมากเลยอะ เราสไลด์ก็น่าจะสไลด์ให้มันดูดีด้วยกันนี่ทำไมไม่สไลด์ฮะ <laughs> พี่ปอเอาไว้ตรงแบบว่าลึกเกินไงต้องเอาเขามาที่ขอบขอบหน่อยนะใครอยากจะให้เพื่อนสไลด์ก็คือให้เขาลงมาถึงเออตรงนี้หน่อยนะมันจะได้สไลด์เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม นี่สไลด์กันมาแล้วแต่ช้าเนาะจริงๆมันปรับความเร็วได้นะทุกคนลองไปปรับกันดูนะพี่ปอลืมปรับความเร็วจ้าโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพรุ่งนี้อาจจะเป็นเที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะจะเป็นบ้านของใครเดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า ไปแล้วบ๊ายบายสนุกอ่ะอยากไปอยากไปอยากไป อยากไปโควิดจงออกไป